สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดูคุณปู่ซามูไร กำเนิดเกิดที่แดนปลาดิบ หรือว่าแดนอาทิตย์อุทัย100% Komatsu PC 200-3ครับ วันนี้ คุณปู่มา คีบอ้อยครับ คีบอ้อยเพื่อ ส่งโรงงานน้ำตาล แต่สิ่งที่น่าสนใจคือรถขุดรุ่นนี้นะครับ ใช้พลังงานไฟฟ้า 100% ใช้ไฟ3เฟสครับ แล้วก็ติดเอาเครื่องออกใส่มอเตอร์เข้าไป นะครับก็ใช้ได้ โอ้นะ กินอ้อยครับนะผู้ช่วย control สั้นครับน่าจะแปลง control ครับนะ ปกติแล้วรุ่น3นี่ control ชกมวยนะ คนขับนี่อยู่เมืองช้างครับ ค่าตัวน่าจะหลายล้านนะ ล้านรูปี อะเขยาว เขยาว เขยาวสลิงออกครับ โอเค มา จริงๆรุ่น3นี่ราคาค่าตัวไม่แรงเลยน้อง ประมาณ 200,000 กว่าบาท แต่ก็เอามา คือ body frame ช่วงล่างอะไรก็เซ็ตใหม่ frame เดิมนะครับโครงสร้างได้เหล็ก boom arm ได้ ก็แปลงเป็น ระบบไฟฟ้าครับนะ ระบบไฟฟ้าโอ้ ผู้ช่วยครับจะมีผู้ช่วยอยู่ข้างบนก็ตอนนี้กินอ้อยอยู่ เอากด กดครับจะมี พนักงานบอกอยู่ให้อย่างนี้อย่างนี้โอเค โอ้ ยกอีกแล้วพี่น้อง นี่น่าจะ ว่าประมาณ2 ตันครับนะ ก็ เขาเรียกว่าถ่าย หรือว่ายก หรือว่าเดนครับเดน ถ่ายจากรถเล็กไปรถพ่วงครับเพื่อวิ่งเข้าไปอีก60 กิโลไปโรงงานอ้อยนะครับหรือว่าโรงงานน้ำตาล ชาวไร่ก็จะมาครับนะนี่มาเป็นแถวเลยมีน้ำหนัก มีแต่ช่างครับนะช่างน้ำหนัก น้ำหนักรวมก็แล้วก็ กลับไปก็ไปชั่งอีกนะ200-3ครับ ลุงโคหรือว่าคุณปู่ คนขับก็น่าจะยังไม่ แกไม่ค่อยได้ยกอ้อยครับยกแต่อย่างอื่น ตักแต่ดิน นะครับ กดลงไป เงียบดีครับไม่มีควันเพราะว่าพลังงานไฟฟ้าเนาะ ดูครับ ดูสายไฟน้องสายไฟ จะอยู่ข้างหลังเนี่ย เขย่าสลิงออกครับ โอ้ คิวต่อไปมาแล้วครับ โอ้สายแบก มาคลาสสิกคันนี้คลาสสิก <laughs> โอ้ ได้ยัง แบกได้จากตันละป๋าคันนี้ เนี่ยได้จากตัน
ใน3 ตันครับ
โอ้3 ตันก็4,000 5,000ใช่ปะ อ๋อ อันนี้จากตันป๋า3นี่ โอ้ ไม่ใส่10 ตันล่ะ <laughs> ใส่ยังตันไง <laughs> ล้อเล่นนะน้องปกติก็แบกมัน3 ตันเต็มสูบแล้ว ราคาอ้อยน่าจะอยู่ประมาณ 1,400 นะครับ 1,400 ต่อตัน โลละบาทเนาะบาท40ประมาณนี้ หน้าที่ของคนขับรถนะครับ จะต้องเกาะ อ้าว อ๋อเขามีสลิงของตัวเองอ่ะ ป๋าเกาะมาจากสวนเลยบ่ โอ้ อ๋อทุกคนต้องมีสลิงใช่ไหมทุกคนต้องมี
ครับครับ
มันแต่แย่ไม่ได้เนาะแย่ที่นี่ไม่ได้เนาะ แย่ลำบากใช่ไหม โอ้พี่น้องเขารู้ครับนะ เขารู้เลยเขาจะวางสลิงไว้ โอ้ผมคิดว่าของโรงงานครับ เขาจะให้อ้อยทับแล้วก็ เร็ว โอ้ยกสูงก็ไม่ค่อยได้นะเนี่ย ก็จะเดินไปนู่นครับ คนขับมือใหม่แกก็อาจจะ ยังไม่ฟาสพี่น้องแล้วอยู่ข้างบนด้วยอาจจะเนาะ กลัวครับกลัว <laughs> กลัวจะหัวทิ่มไหม ยกแล้วพี่น้องยกแล้ว ดูตู้ control ไฟฟ้าครับนะอยู่ข้างๆแล้วก็ปั๊มโอ้ผมอยากขึ้นไปดูนะ นี่ครับ โอ้ตัวเดินใหม่ตัวเดิน เปลี่ยนตัวเดินเปลี่ยนปั๊มนะครับ มอเตอร์ใหม่ โอ้ผู้ช่วยครับผู้ช่วยอยู่ข้างบนน่น อ่ะ กระดึบกระดึบครับ นี่คือใช้พลังงานไฟฟ้า 100% ไม่แน่ใจว่าแปลงหมดเท่าไหร่พี่น้องลองศึกษาดูท่านใดที่ รถคีบอ้อยครับนะ ปีหนึ่งก็ทำงานประมาณ3 เดือน 4 เดือน แล้วก็จอดครับ แต่ลงทุนน่าจะสูงเพราะพี่น้องเห็นโครงสร้างเขาไหม อ๋อตัวนั้นเป็นระบบ รอกหรือเปล่าครับนะน่าจะไม่ work ก็เลยใช้ไฟฟ้าดีกว่า เฮ้ยจัดให้ดูให้จัดให้ดู อ๋อ ผู้ช่วยครับผู้ช่วย ฮึบ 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 ลงไปครับ เอาให้เยอะๆ เดี๋ยวมาดู ระบบโอ้ ระบบไฟฟ้าหน่อยพี่น้อง ว่าเขาเดินกันยังไง โอ้นี่ครับเดินปลอดภัยระบบ safety ดีแต่ก่อนใช้เครนนี่ สงสัยจะไม่ work ครับ เลยใช้ รถขุด แต่ว่าติดตั้งมอเตอร์โอเคครับ เงียบดี ฝากกดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ